สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ลาน Sky Walk บริเวณ แยกปทุมวันนะครับ มาดูลาน Sky Walk มันจะเป็นลานที่ กว้างนะ Sky Walk ฝั่งถนนฝั่งนี้ก็ จะเป็นอะไรนะ เอ็ม บี เค มาบนคลองนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนน ที่จะไป ทางสีลมบางรักนะครับ สีลมบางรักเส้นนี้ ถ้าข้ามสะพานลอยตัวฝั่งนู้นก็จะเป็นทางสยามสแควร์ เซ็นเตอร์พอยต์นะครับ นะครับ ที่เดินมาตรงนี้ก็คือ เอ็ม บี เค และเดินมาอีกหน่อยก็จะเป็น เป็นลานกว้างแล้วก็สยาม หรือลาน Sky Walk นี่นะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้า สถานี สนามกีฬาแห่งชาติรถไฟฟ้าที่จะไปบางหว้านะครับบางหว้าบางคนมาขึ้นตรงนี้ได้ เดินมาอีกหน่อย ทางซ้ายมือก็จะเป็นหอหอศิลป์ หอศิลป์นะครับ หอศิลป์ นี่หอศิลป์เขาเรียกหอศิลป์เนาะ เดินมา เส้นตรงกลางนี้ ถ้าตรงไปทางนี้ก็จะไป ทางถนน สุขุมวิท ราชดำริ นะก็เดินมาเรื่อยๆก็จะ ทางเส้นนี้ทางซ้ายมือก็ จะไปสะพานหัวช้างหรือจะไปทาง อ่าอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์หรือถนน ไปทาง ราชเทวีนะครับ ราชเทวี ก็จะมองรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมาเป็นระยะระยะ อ่ารถไฟฟ้าจะวิ่งมาอย่างนี้ ลานจะเป็นลานกว้างเป็นลานกว้าง อาจจะมีอาจจะมีทำกิจกรรม ทำกันได้ ฝั่งนี้ก็มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมาเหมือนกัน ที่จะที่จะไปทางบางหว้า จะเป็นลานกว้างอย่างนี้นะครับทำกิจกรรมก็ได้ มีร่ม อยู่ประมาณนี้ เดินไปข้างหน้าก็จะเป็น อ่า ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ สยามดิสคัฟเวอรี่ นะครับ นี่จะมีลานกว้าง มีร่ม ร่มเห็ดให้ถ่ายรูปได้ สวยงาม สยามดิสคัฟเวอรี่ พอเข้าไปสยามดิสคัฟเวอรี่นี่ก็จะ เดินไปสามารถไปที่สยามพารากอนได้ สยามสยามเซ็นเตอร์ได้แล้วก็ทะลุไปถึงโน่น อ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ทางเข้าสยามดิสคัฟเวอรี่ แล้วผมก็จะเดินเข้าไปในห้างนี้เป็นที่ทำงาน สยามดิสคัฟเวอรี่ผมเองนะครับ จะมีทางขึ้น มีบันไดเลื่อนด้านซ้าย แล้วก็ ทางลงแต่ทางเข้าก็คือ ด้านหน้านี้ครับสยามดิสคัฟเวอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ